วันนี้จะ นำความรู้ ยุคเก่ามาแชร์นะครับ เป็นยุค 90 ของจริงเลยนะครับ สำหรับ โนวา เทน่าสมายนะครับ ถ้า อยากยัดลูกโตนะครับ มันไม่สามารถยัดได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกแดด ลูก VR นะครับ ถ้าจะเป็นท่อล่างเดิมนะครับ เนื่องจากสลัก ของโนวานะครับ มันจะเล็กกว่า สลักของโนวานะครับ มันจะอยู่แค่ 14 มิลนะครับ ซึ่งสลักของพวกแดดพวก LS พวก KR นะครับ มันจะอยู่ที่ 16 มิล ลูก VR ประมาณนี้ครับจะอยู่ที่ 16 มิลนะครับ
ใช่
ถ้าเรา อยากใส่ ลูกแดดนะครับตราบที่ยังเป็นท่อนล่างเดิมอยู่นะครับ ท่อนล่างจะเป็นของโนวาอยู่ ยังไม่เป็นข้อ B ข้อ LS หรือข้ออื่นๆนะครับ ก็มีวิธีแปลงนะครับ คือเราจะกลึงเป็นบูทนะครับ กลึงบูทนะครับ มาสวม ที่สลักนะครับ มาสวมที่สลัก ปลายก้านของ โนวานะครับ ให้มันเท่ากับมันจะเท่านี้ครับ มันก็จะเป็นขนาดที่ เท่ากันกับของ แดดแล้วนะครับ ก็วิธีการใส่ก็เดี๋ยวทำให้ดูคร่าวๆนะครับ แล้วก็ใส่ สลักไปนะครับ ใส่สลักแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ยัด สลัก ยัดลงไปแล้วนะครับ มันก็จะเป็นโนวาใส่ลูกแดดได้แล้วนะครับ เราเรียกว่าเราก็ทำบูทนะครับ เป็นการแปลงแบบยุค 90 ของจริงเลยนะครับ เป็นความรู้เก่าเอามาเล่าใหม่นะครับสำหรับผู้ที่ยังไม่เคยทำนะครับ นะครับ มันก็จะเป็น โนวาใส่ลูกแดดแล้วนะครับ โดยใช้ ท่อนล่างเดิมนะครับ ข้อเดิมก้านเดิมของโนวาก็สามารถใส่ลูกแดดใส่ลูก VR ได้แล้วนะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอฝากกดติดตาม คลิปใหม่ๆพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม